สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันน้องนัฐมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ย้ำเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่มีผู้ใดบอกได้หรอกครับว่าตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า สิแม่นหรือบ่แม่น สิฝันดีหรือฝันบ่ดี อันนี้บ่าวหน่องก็ให้แน่บ่ได้ แต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็เอามาเว้าสู่ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ งวดนี้เฮาอาจจะได้รับโชคไปนำกันคือเก่าก็ได้ งวดวันที่ 17 มกรา 67 ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่โชคและดวงอีหลีครับผม จั่งใดก็ลองมาฟังลองพิจารณาเบิ่ง จดไว้ เขียนไว้ มันจั่งสิบ่ลืมครับ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปฝันคนอื่น แล้วก็เอาไว้ถ้าเปรียบเทียบกับเลขธูปเนาะครับเนาะ เพื่อเฮาได้รับโชคก้อนใหญ่ไปนำกัน ปีนี้เฮาต้องมีโชคไปนำกันทุกๆงวดครับ หวังว่าเฮาจะได้รับโชคไปนำกันคือเก่า คืองวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ บ่ว่าถืกเลข 3 โต บ่ว่าถืกเลข 2 โต บ่ว่าเลขบนหรือเลขล่าง ก็ขอให้มีรางวัล ก็ขอให้ได้โชคทุกๆคน และก็ทุกๆงวดครับ เพิ่นฝันเห็นพี่สาวเพิ่นครับ น้องนัฐ เพิ่นฝันเห็นพี่สาวเพิ่นนอนตายอยู่ในรถ อืดเต็มรถเพิ่นว่า น้ำเหลืองน้ำหนองเต็มรถเลยว่าซั่น ตอนแรกเพิ่นบ่ฮู้ดอก เพิ่นว่าเพิ่นได้กลิ่นในฝันเนี่ย เพิ่นได้กลิ่นเหม็นๆ อีหยังจักอย่างดอก มันออกมาจากรถเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยหาอยู่ หา บัดนี้เพิ่นก็เบิ่งลักษณะเหมือนมันมีน้ำ เหมือนมันมีน้ำของเหลวหยดลงจากใต้ท้องรถ เพิ่นก็เลยไปเปิดเบิ่งในรถ เพิ่นว่าแทบตกใจเลย เห็นพี่สาวนอนตายอยู่ในรถ นอนอืดเลยเด้ นอนอืดตายในรถ แล้วก็น้ำเหลืองน้ำหนองนี่เต็มรถ ไหลเต็มรถเลย พอเปิดประตูออกมา ไหลเต็มพื้นเลยว่าซั่น เพิ่นบอก ห้วย คือเป็นแนวนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยฮ้องเอิ้นให้คนมาซอย เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นว่าตื่นขึ้นมา อันเหงื่อนี่เต็มเลยว่าซั่น ตกใจหลายว่าซั่น บ่าวหน่องก็เลยว่า แม่นรถคันที่ใช้ประจำบ่ เพิ่นว่าแม่น เพิ่นว่า บัดนี้ก่อนเพิ่นสิไปเว้าให้พี่สาว โอ้ ก่อนสิเพิ่นสิมาเว้าให้บ่าวหน่องฟัง เพิ่นก็ไปแปลความฝันกับพี่สาวเพิ่น เพิ่นก็เลย เว้าสู่กันฟังว่าเพิ่นฝันแบบนี้แบบนี้ พี่สาวเพิ่นก็ว่า ห้วย บ่แม่นเฮาสิอายุยืนบ่ เพิ่นว่า บ่แม่นเฮาสิถืกเลขบ่ เพิ่นว่า ก็บ่แน่แล้วเนาะ ก็บ่แน่ เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เบิดครับผม เพิ่นก็เลยบอกว่า ลองพิจารณาเบิ่ง เลขทะเบียนรถที่เพิ่นนอนตายอยู่ ก็คือ 5048 ครับผม เลขทะเบียนรถ 5048 อายุของพี่สาวน้องนัฐ 45 ปี 45 ปีครับ เอาลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เพิ่นอาจสิมาบอกเลขก็ได้ หรือเพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้ หรือเพิ่นอาจสิมีโชคทางอื่น หรือเพิ่นสิมีดวงอย่างอื่นก็ได้ แต่นี่คือตัวเลขในการประกอบการตัดสินใจ บ่าวหน่องก็เลยเอามาเว้าสู่ฟัง บ้านเลขที่ที่เพิ่นนอนตายก็คือ 195 บ้านเลขที่ 195 195 ลองเบิ่งครับ ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ เพื่อเฮาได้โชคไปนำ โอ้ บ่แม่น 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 บ่ผิด บ่ผิด บ้านเลขที่ 197 โอ้ย ขอโทษหลายๆ ครับ ขอโทษหลายๆ บ่แม่น 195 197 อันนี้คือบ้านเลขที่น้องนัฐครับผม โอ้ย ขอโทษหลายๆ ครับ ขอโทษหลายๆ ขอโทษหลายๆ เขียนไว้ตัวหนึ่ง เปิดไปเว้าอีกตัวหนึ่ง หรือมันสิออกมา 195 บ่ สังเกตเบิ่งบ่าวหน่องเว้าผิดมาสองคลิปแล้วเด้ เว้าผิดมาสองคลิปแล้ว เลขสิมาออกเลขที่บ่าวหน่องเว้าผิดบ่ฮึ สมองเลอะเลือนแล้ว สมองเลอะเลือนแล้ว เขียนตัวหนึ่ง บัดไปเว้าตัวหนึ่ง เอา ลองพิจารณาเบิ่งเลยครับเด้อ 197 บ่แม่น 195 197 ทะเบียนรถ 5048 แล้วก็อายุคนตาย 45 ปี โอ้ย <laughs> ขอโทษหลายๆ ครับ ขอโทษหลายๆ เอาลองพิจารณานะครับเด้อ ฝันน้องนัฐครับ เพิ่นฝันเห็นพี่สาวเพิ่นนอนตายอยู่ในรถว่าซั่น เอา เพื่อเพิ่นได้มารับโชคไปนำกัน เพื่อเพิ่นมาบอกโชคเฮา โอ้ย บอกผิดมาสองงวด <laughs> สองคลิปแล้ว ตาย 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 เอฟซีด่าแท้ <laughs> อย่าเพิ่งด่าบ่าวหน่องเด้อ อย่าเพิ่งด่า อย่าเพิ่งฮ้ายบ่าวหน่องเด้อ บ่าวหน่องขอโทษหลายๆ ครับ บ่าวหน่องขอโทษหลายๆ โอ้ย จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 17 มกรา 66 ครับผม เพื่อเฮาได้มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา บางคนก็บอกว่า ลองซื้อเลข พ.ศ. ไว้นำแหน่เด้อ 6776 เพิ่นว่า 67 76 ลองซื้อเลข พ.ศ. ไว้นำแหน่ เพราะว่าเผื่อมันมา เพิ่นว่าซี้นะ เผื่อมันมา เอา ก็ลองเบิ่ง ก็แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็ซื้อ 66 67 เผื่อมันออกมา อัน พ.ศ. เพิ่นว่าซี้นะ ลองซื้อติดไว้แหน่ เพิ่นว่า เอา ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวคลิป ฟ้าวหาคลิปมาลงให้เบิ่ง จั่งใดก็ลองพิจารณา เลขอาจารย์นิรนามก็คง ก็อาจจะหลังวันพระ เดี๋ยวคันหลังวันพระหรือจั่งใด หรือพอเพิ่นให้เลขมา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวเอามาลงให้เบิ่ง เพื่อทุกคนจะได้มาจับเลขเบิ่ง เพื่อเฮาสิได้โชคอีก คืองวดว่าหั่นเข้าสามตัวตรง 544 งวดนี้ก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคไปนำกัน หลายคนก็บอกว่า บ่าวหน่องสิไปหลวงปู่สรวงบ้านจะบกบ่ หรือสิไปอันนี้บ่ บ่าวหน่องว่าไปอยู่ครับ แต่ว่าต้องให้บ่าวหน่องเบิ่งงานก่อนเด้อ เบิ่งงานก่อน เพราะว่าบางเทื่อเสาร์อาทิตย์บ่าวหน่องอาจสิบ่ว่าง ก็เลยสิบ่ได้ไปจั่งซี้นะ เพราะงวดว่างั้นบ่าวหน่องบ่ได้ไป แต่งวดนี้บ่าวหน่องก็สิไปหาตัวเลขคือเก่า ไปไหว้ศาลแม่ฮันนี่คือเก่าเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอกราบขอบพระคุณ และก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวง หลวงปู่หมุน แม่ฮันนี่ ไอ้ไข่บ้านบ่าวหน่อง และก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บ่าวหน่องไปทุกที่ ดลบันดาลโชคลาภให้เอฟซีบ่าวหน่อง และก็ทุกๆคนที่เขามาติดตาม ที่เขามารับโชค เขามาฟัง หรือเขามาด่า ก็ให้ได้มีโชคไปนำกัน อันนั้นบ่าวหน่องบ่ว่าหยังนะครับผม สาธุ สาธุ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนา ย้ำเลขน้องนัฐอีกรอบหนึ่ง ทะเบียนรถ 5048 อายุพี่สาวน้องนัฐคนตาย 45 ปี เพิ่นยังบ่ทันตายเด้ แต่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นตายอยู่ในรถ แล้วก็บ้านเลขที่ 197 ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ เพื่อมักไปนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี รับโชคก้อนใหญ่ไปด้วยกันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ